สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้จะมาบอกวิธีการตั้งครับ บอกวิธีการตั้งเวลาทั้งดิจิตอลและอนาล็อกสำหรับนาฬิกา CASIO G-SHOCK รุ่น จี เอ หนึ่งร้อย บี บี นะครับ จี เอ หนึ่งร้อย บี บี เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันตรงนี้ครับ เรามารู้จักกันตรงนี้ครับอ๋อปั๊บ นี่นะฮะ เรามาดูปุ่มต่างๆ ปุ่มตัวนี้ต้องบอกก่อนเลย จี เอ หนึ่งร้อย เนี่ยเป็นรุ่นคุณปู่เลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นคุณปู่ครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยถูกผลิตออกมานานมากแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดอย่างน้อยมี สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะฮะ เครื่องที่ใส่มารุ่นนี้นะครับ ผลิตออกมาตลอดเวลาเนี่ยคือ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีแล้ว อ่า นะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ ปุ่มบนขวามือเนี่ย ไอ้ซ้ายมือผมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น headset เห็นไหมครับ headset นะฮะ headset ตัวนี้ไว้ตั้งอะไร ก็ไว้ตั้งอนาล็อกครับ อ่า เราก็ข้ามไป อันนี้โหมดครับ โหมดตัวนี้มีไว้ปรับตรงนี้ครับ ดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลที่ทุกคนเห็น อ่าทำไม adjust มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่ารุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่นคุณปู่แล้วอะนะครับ นี่คือ adjust ครับ อยู่ทางด้านขวามือบน อ่า พอขวามือล่างกลายเป็นปุ่ม light ครับ หรือปุ่มไฟเนาะ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สมมุติว่าเราจะตั้ง อ่า ดิจิตอลให้วันมันตรงนะครับ สมมุติว่าตอนนี้มันโชว์ โชว์เป็นวันอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ดูว่ามันโชว์เป็นอะไร นี่เรากดโหมดก่อนเลยครับ เห็นไหมครับ alarm จับเวลาเดินหน้า ดี ที นะครับ timer อ๋อ นี่โทษที โทษที นี่กลับมาหน้าจอปกติแล้วครับ ก็คือ เดือนหนึ่งวันที่สิบเก้านะฮะ วันพฤหัสนะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่าเราจะตั้งตรงตั้งดิจิตอลให้มันตรง เราก็กด adjust เลยครับ ค้างไว้ เห็นไหมครับ adjust กระพริบ นี่ นี่ ทีนี้ปกติแล้ว ปกติแล้วรุ่นอื่นๆจะต้องกดโหมดเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งถูกต้องไหมครับ อ่า ตัวนี้กลายเป็นกด adjust ซ้ำเหมือนเดิมครับ มันจะเลื่อนตำแหน่งเห็นไหมครับ อ่า นี่เห็นไหมฮะ กดบวกกดลบคือปุ่มนี้ครับ อย่างงงนะฮะ อย่างงงนะฮะ สมมุติว่าเราจะเพิ่มเป็นวันที่ ยี่สิบ เราก็กดโหมดครับ นี่ผมกดให้ดูเห็นไหม เห็นไหม นี่ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับ โอเค นะฮะ
ก็มีการจัดฝึกอบรมนะครับเพื่อที่จะให้เรียนรู้ป้องกันตัวเองหากเกิดแผ่นดินไหวอาคาร
โอเค นะฮะ แล้วเราก็กดไปเรื่อยๆครับ กด adjust นี่ มันก็จบการทำงาน มันก็จะหยุดกระพริบโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับ
การดูแลตัวเอง
กดไฟ นี่ ไฟสีเขียว พระเจ้าจอร์จ นี่ เห็นไหมครับ นี่คือไฟนะฮะ โอเค อ่า แล้วตั้งเข็มสั้นเข็มยาวยังไงก็กดนี่เลยครับ ไอตัว headset ไม่ต้องกด adjust add จง adjust อะไรเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนรุ่นอื่นๆนะฮะ อ่า เราก็กด
เสียต่อชีวิตและทรัพย์สินดังนี้เนี่ย
ค้างไว้เลย กดค้างไว้เลย วิ่งเลยเห็นไหมครับ ป๊าบ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เชียงใหม่ รายงานภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวเนี่ยที่มีความถี่
อย่างนี้เลยนะฮะ
ในภาคเหนือเนี่ย
นี่คือวิธีการตั้งของมันนะครับ
สาเหตุรอยเลื่อนนะครับรอยเลื่อน
โอเค
ใหม่เนี่ยก็มีอยู่สอง
ผมขอจบ
รอยเลื่อนแม่ฮ่องสอนพาดผ่าน
รีวิวการตั้งนาฬิกา
แล้วก็จังหวัดตากนะครับ
จี เอ หนึ่งร้อย
เนี่ยก็พาดผ่าน
บี บี
เชียงราย
ไว้แต่เพียงเท่านี้
สองเกิดแผ่นดินไหว
แล้ว
แปดอำเภอด้วยกันนะครับ
พบกันใหม่
ถี่ของการเกิด
โอกาสหน้าครับ
ครั้ง
สวัสดีครับ
มกราคมที่ผ่าน